โอ้ยขนมสวัสดีครับอยู่กับผมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับ copper down นะครับผมก็โหพูดได้ว่าช่วงนี้ขี้เกียจมากช่วงหน้าฝนด้วยผมขี้เกียจสุดๆนะครับผมก็กลับมาทำให้แล้วนะครับผมก็อัปเดตใหม่นะครับก็รู้แล้วครับว่าเข้านานแล้วนะครับแต่ ไม่ยอมทำเพราะว่าขี้เกียจโอเคผมก็จะพูดอัปเดตใหม่เลยนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงมาเริ่มกันเลยนะครับผมอัปเดตใหม่นี้นะครับผมเดี๋ยวจะ เอาหน้าหลักของเกมขึ้นแล้วกันโอเคผมก็มาถึงหน้าหลักกันแล้วนะครับดูซิมีอะไรกันบ้าง Supreme Star Amulet นะครับผมหรือว่าเป็น Star Amulet อันใหม่นะครับผมระดับ Supreme เลยนะซึ่งต้องใช้ผึ้ง Gifted นะครับผมถึง 40 ชนิดด้วยกันนะครับผมเพื่อปลดล็อกนะครับผมแล้วก็จะมี skill passive ของ Star Amulet ครับผมโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะผมเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะ โอเคให้ดูที่เดียวพอนะครับผมนะฮะก็จะฝากลิงก์ช่องเขาไว้ด้านล่างนะครับผมอย่าลืมไปติดตามนะเพราะว่าพวกเขานั้นทำอัปเดตดีมากเลยนะครับผมแล้วก็ Mythic Meteor Shower นะครับผมเป็นฝนดาวตกนะครับผมนะแล้วก็ต้องใช้ผึ้ง Mythic ถึง 3 ชนิดด้วยกันนะครับผมเพื่อทำการใช้ Meteor Shower นะผมก็คือดาวตกปิ้ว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 ลงมานะครับผมก็เมื่อมันตกนะครับมันจะตกลงในสวนโพเลนนะครับผมในทุกสวนเลยนะถ้ามีคนกดใช้นะผมมันจะตกทุกสวนเลยนะครับผมซึ่งถ้าเรานะครับผมยืนให้ Meteor นะครับผมหรือว่าดาวตกครับผมมันหล่นใส่หัวคือ นะครับมันจะได้ของด้วยนะครับผมนะก็จะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะฮะเข้าสู่เกมกันแล้วนี่นะครับอุ้ย ช่างมันปล่อยมันตีไป ปล่อยตีไปนี่นะครับผมก็คือที่สำหรับ summon Mythic Meteor Shower นะครับผมเมื่อเรา summon นะครับผมก็ทำการเสกฝนดาวหางครับผมก็คือโอ้โหทั้งอะไรนะโอ้อันนั้นคืออุกกาบาตนะครับผมเสกมาเยอะมากเลยนะผมจะเป็นยังไง 3 2 1 บูม เอาละครับผมมาอยู่ที่สวนนี้กันนะผมโอ้ท้องฟ้าเป็นสีม่วงท้องฟ้าเป็นสีม่วงครับตอนนี้พูดเลยครับว่า สีม่วง ม่วงครับผมเฮ้ยนั่นมันมีอะไรลงมาโอ้โห อุ้ยอุ้ยทุกคนครับลืมไปครับผมมันจะเป็นเวฟๆอย่างนี้นะครับผมนี่เลยครับเราวิ่งไปแล้วผมวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ครับอุ้ยเป็นของไหมครับอุ้ยมูลช้ำมูลช้ำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ครับผมมีตกอย่างนี้นะผมแล้วก็ยืนรอเลยผมปูมปูมนี่โอ้โหว้าวว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยของทำไมเดินช้าจังเลยเนี่ยนี่มีของอุ้ย drop honey ครับผมหู honey 4 ล้านคุณเยอะมากว้าว ว้าว ว้าวเยอะมาก Meteor อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน drop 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 please drop please drop อีก drop อีกโอ้ยเฮ้ย honey เยอะมากทุกคนโอ้ยผมได้มา7 ล้านแล้วอะ yes k เยอะมากเลยนะครับนี่โอ้ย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 ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นตาเร้าใจเออมันไปสวนนู้นสวนนู้นนะครับผมมันจะมีบอกนะครับว่ามันจะ drop สวนไหนนะครับผมไม่ได้ drop ทุกสวนนะครับโอ้พูดผิดเลยขออภัยด้วยนะครับผม โอ้ยเอ้ย drop อีก drop อีกอยู่ไหนอยู่ไหนรอรอรอยืนรอยืนรอบูมโอ้โหนี่ drop Moon Charm ด้วย drop ticket ด้วยนะครับผมเก็บ ticket นี่ drop ticket ด้วยโอ้ยโอ้ยดีมาก ว้าวผมไม่รู้นะครับว่าถ้าคนอื่นมายืนนะผมเราจะได้เปล่าไม่ได้นะครับมันจะได้ไปบุคคลอ๋อเมื่อกี้เหมือนผมเห็นคนยืนอยู่แล้วมันไม่ได้อะ หรือเปล่า นี่นะครับผม เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยดีมากดีมากอุ้ยเอ้ย glitter ว้าวอุ้ยดีทุกคนอุ้ยดีมากเลยอะ เออใช้ฟาร์มได้แบบดีเยี่ยมเลยนะเหมือนผมเป็นคนใจบุญเลยคือมันต้องใช้ผึ้ง gifted ถึง3ชนิดเอ้ยผึ้ง mythic นะครับผมถึง3ชนิดเลยนะครับถึงจะ เปิดได้นะครับผมนะครับก็คือมีคนใจบุญเปิดก็คือเราก็เหมือนกับเปิดให้คนอื่นนะครับผมได้ทำการฟาร์มของไปกับเราด้วยนะครับผมโอ้โคตรใจป่าผมนี่มันใจป่าจริงๆเลยนะโคตรใจป่าจะจัดอะบอกเลยแล้วคือ buff อยู่นานมากเลยนะครับโอ้หมดแล้ว โห ดูของที่เราได้นะครับผม เยอะมากผมได้น้ำผึ้งถึง19ล้าน โหถ้าเผื่อมือใหม่เก็บผมว่าน่าจะได้เยอะเหมือนกันหรือเปล่านะครับให้เยอะอย่างนี้นี่ผมพูดเลยว่าโอ้โห easy โอ้ รู้สึกดีนะครับผมเราก็ได้ของนะครับคนในเซิร์ฟก็ได้ของไปด้วยนะครับผมขอบคุณเราขอบคุณเราซะขอบคุณเราเราเป็นคนให้ของพวกนายขอบคุณกูบันไซบันไซโอเคผมพูดถึงอัปเดตต่อไปนะครับผมก็ผมจะพูดถึงการ nerf นะครับผมก็คือ สำหรับคนที่นะผมที่กำลังจะมีเป้าหมายนะครับในการซื้อ Gummy Mask หรือว่าใช้อยู่ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับหมวกโดน nerf นะครับผมก็ขึ้นรูปเลยนะครับผม โอเคซึ่งมันจะเป็นรูปภาพเหมือนว่าเอา instant conversion นะครับออกไปนะครับผมเรามาดูที่ของเก่าก่อนนะครับผมนี่คือภาพของเก่านะครับผมในแต่ก่อนนะที่ยังเป็น passive เดิมๆนะครับผมดูนะครับผมก็จะมี instant 10 instant conversion นะครับผม 10% instant conversion นะครับเดี๋ยวเรามาดูหมวกใหม่แล้วครับมันไม่มีครับผม มันทำการเอา instant ออกเลยนะครับผมนะแล้วก็ทดแทนไปด้วย พลัง ไม่ใช่พลังทดแทนไปด้วย passive อื่นนะครับผมก็ถ้าอยากรู้ว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวเอาภาพเทียบนะผมก็ลองดูเอานะครับผมใครอ่านไม่ทันก็ stop ดูเอานะผมว่ามีความแตกต่างอะไรบ้างซึ่งความรู้สึกผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับผมเพราะว่า instant conversion ผมว่ามันดีนะครับผมนะได้ตั้ง 10% นะครับผมแต่เขาเอาออกนะครับผมถ้างานไม่ซื้อไหมก็ยังให้ซื้ออยู่นะครับผมยังเป็นหมวกที่ดีเลยนะครับผมนะอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่โดน nerf นะครับผมหลายคนอาจจะไม่สงสัยนะผมแต่อันนี้เป็นที่ผมสังเกตมาผมกับน้องนะครับผมซึ่งผึ้งนะครับผมตัวหนึ่งนะครับผมที่มีชื่อว่าผึ้งเหนื่อยหรือว่า X Eccentric Bee คือถ้าทุกคนจำความสามารถเก่าได้ครับผมก็คือความสามารถมันนะครับผมจะเป็น 25% White Pollen จะเป็นความสามารถที่เหมือนกับ Shock Bee นะนี่นะครับผม แต่ตอนนี้ผมมันถูกปรับให้เป็น 25% Buzz Bomb Pollen ก็คือเป็นระเบิดธรรมดาบุ้มเดียวนะผมก็คือเพิ่มความแรงนะผมทำให้ฟาร์ม honey pollen ได้เยอะขึ้นนะผมซึ่งพูดเลยว่า noob นะครับผมคือ 25 pollen นี่คือดีมากแล้วอะไม่น่าเลยนะผมไม่นะเพิ่งเหนื่อยฉัน แล้วก็ที่สำคัญนะเพราะอัปเดตอย่างหนึ่งนะครับผมเป็นอัปเดต leaderboard เป็นบอร์ดที่ว่าเราฟาร์มได้ pollen อะไรเท่าไหร่แล้วนะครับผมซึ่ง อัปเดตมาเลยผมมีทั้งสีฟ้าสีขาวแล้วก็สีแดงนะผมก็คืออัปเดตตามสวนเป็นตามอัปเดตตามศูนย์นะผมมีศูนย์แดงก็มีศูนย์ฟ้านู่นก็มีแล้วก็อีกที่หนึ่งนะผมในที่ ซื้อร่มนี้นะครับผมซื้อดอกไม้นะผมก็มีที่บอก white pollen นะผมเดี๋ยวผมดูครับผมคืออันนี้คือเป็นเวลาทั้งหมดนะครับก็คือตั้งแต่คุณเล่นมาเริ่มเกมเลย คุณฟาร์ม red ได้เท่าไหร่ ซึ่งผมฟาร์มได้ 6,400 ล้านนะครับผมก็เยอะอยู่นะ แล้วก็เป็นอะไรเนี่ย อันนี้เหมือนกับเป็นประจำวันนะครับผมนะว่าฟาร์มได้เท่าไหร่ผมฟาร์มได้100กว่าล้านเองอะไรกันครับเนี่ย ก็คือมันจะ reset ทุก1วันนะครับผมก็คือ Daily Top นะครับก็คือเป็นรายวันประจำวันนะ อันนี้คือ all time ก็คือทั้งหมดที่คุณเล่นมาตั้งแต่คุณเข้าเกมมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยคุณฟาร์มไปเท่าไหร่ all time อ่ะผมฟาร์มเท่าไหร่โอ้ฟาร์มไป 5,000 ล้าน โหคนฟาร์มไปเท่าไหร่เนี่ย 30,000 30 หมื่นล้าน โอ้โห เยอะแยะอะไม่รู้หน่วยครับผมรู้ว่ามันเยอะมาก อันนี้ต่อวันผมฟาร์มได้แค่51ล้านเองอะน้อยมากเลยนะครับ โอเค จะพาไปดูStar Amulet Premium Supreme Premium Supreme นี่นะครับผมหมูเป็นสีม่วงอลามนะครับผม สีม่วงอลามนะครับผม สีม่วงอลามนะครับผม What the เหมือนSupreme Ant เลยนะ ซึ่งต้องใช้ผึ้งถึง คลิปแต่40 ชนิดโอ้ นะครับผมเยอะมากเลยนะครับผม ก็ถ้าเผื่อใครมีก็มากดเอาได้นะครับผมเพื่อจะได้ skill star ด้วยนะครับพูดเลยว่ามันดีมากเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ คลิปก็มีประมาณที่นี้นะครับผมก็ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือว่าไม่ได้อธิบายอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมมีเสียงแทรกหรือว่าพูดผิดพูดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe และแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะสำหรับช่อง copper down นี้นะครับผมก็ถ้ามีอัปเดตอะไรก็จะพยายามมาทำนะครับผมก็พยายามทำให้เร็วที่สุดนะผมนี่ก็พยายามให้เร็วแล้ว ก็ขอบคุณที่ติดตามมานะครับผมก็สวัสดีครับ